YouTube น่าจะกำลังออกอากาศแล้วล่ะครับ เนาะ เห็นหน้าไหมครับ ครูว่าครูจะ เป็นว่าพัดลม ไม่ได้ไปไหนหรอกนะไม่ได้ อะไรหรอกนะครับ โอเค นักเรียนมันก็เลทมาพักใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอนะครับใครอยากเห็นหน้าในไลฟ์สดก็ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเปิดกล้องครับ นักเรียน สามารถเปิดกล้องคุยกับครูได้นะครับ ได้ยินผมไหมครับฮัลโหลฮัลโหล
หนูก็อยากเปิดกล้องคุยกับครูนะแต่ครูอะชอบเมินหนูหนูก็เลยไม่อยากคุยกับครูสักเท่าไหร่
เอ้าเหรอครับครูเมินด้วยเหรอในโลครูไม่เคยเมินนักเรียนนะ
อะไรเนี่ยคุณ
ครูเมินหนูตลอดเลย
ธีรพัฒน์สีสวยมาแล้วเนาะ โอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับวันนี้สอนประมาณ7สไลด์ครูก็เสร็จแล้วครับ7สไลด์แบบหน่อๆนะ คนเข้ามา28คนแล้ว โอเค บ่าย 3น่าจะเสร็จมั้งครับของครู วันนี้จะมาอย่างรวดเร็วแล้วก็เสร็จอย่างรวดเร็วครับว่องไวนะครับ นักเรียนเห็นสไลด์ครูขึ้นหน้าจอไหมครับ เห็นสไลด์ไหมบอกครูด้วยนะ สไลด์ยังไม่ขึ้นใช่ไหม ขึ้นหรือยัง
ใช่ครับคุณครับ
โอเคขึ้นหรือยังครับสไลด์ขึ้นหรือยัง ที่จอครูเห็นสไลด์ขึ้นหรือยังครับ ขึ้นแล้วเนาะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ ที่เรารู้จักกันเนี่ยครับคอมพิวเตอร์เนี่ยครับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักเนี่ยองค์ประกอบมี อยู่5องค์ประกอบใหญ่ๆ นะครับมีอะไรบ้างนะครับเราไปดู องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์คืออะไรนะครับ ดูนะมันเป็นกระบวนการทำงานครับองค์ประกอบก็คือส่วนต่างๆที่ใช้ในการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับมีทั้งหมด5ส่วนใหญ่ๆ5ส่วนเนี้ยมันทำงานต่างกันแต่ มันทำงานต่างกันแต่ว่ามีการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ นะครับทำงานอย่างเป็นขั้นตอนทำงานร่วมกันเลยครับขาดส่วนใดส่วนหนึ่งจะไม่ครบ นะมันจะไม่ครบ เหมือนกับว่าเวลาเราใช้คอมอะครับ ถ้าไม่มีโปรแกรมคอมก็เปิดไม่ได้ นะครับถ้าไม่มีเครื่อง ทุกอย่างอย่างอื่นก็ใช้งานไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่มีข้อมูล คอมพิวเตอร์จะเอาอะไรมาประมวลผล มันก็ทำงานไม่ได้ มีทุกอย่างครบแต่ไม่มีกระบวนการมันก็ทำงานไม่ได้นั่นเขาถึงจึงบอกไว้ว่า เขาจึงบอกไว้ว่าการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ นะครับ แต่ละส่วนจะทำงานสอดประสานสอดคล้องกันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ นะครับ ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งการทำงานก็จะไม่สมบูรณ์ นะ อ่ะ อันนี้คือ ระบบคอมพิวเตอร์นะครับเรามาดูส่วนที่1กัน ส่วนที่1เรียกว่าฮาร์ดแวร์นะครับเรามาดูฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์นะครับ ฮาร์ดแวร์เนี่ย ก็คือสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้ครับจับต้องได้มองเห็นได้มีน้ำหนัก hard แปลว่า หนักแข็ง นะครับฮาร์ดแวร์คือสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้ มีทั้งหมด4อย่างก็คือมี4ส่วน ฮาร์ดแวร์นะครับมีทั้งหมด4ส่วน ได้แก่ อันที่1นะครับ อันที่1คือ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูขอพักอันนี้ก่อนเดี๋ยวครูแคปหน้าจอก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าครูจะแคปหน้าจอคนที่เข้ามาเรียนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคแคปหน้าจอเรียบร้อย อ่ะต่อได้ยินเสียงครูอยู่เนาะ อันที่หนึ่งคือหน่วยรับข้อมูลครับ Input Unit ครับ Input Unit เนี่ยครับ คือหน่วยที่คอยรับเอาข้อมูลจากผู้ใช้ก็คือเวลาเราจะพิมพ์เราก็พิมพ์ผ่านคีย์บอร์ดเวลาเราจะเอาข้อมูลลงคอมเราก็เอาเข้าไปผ่านไมโครโฟนเวลาเราจะพูดอย่างเงี้ยครับ อย่างที่ครูพูดอยู่เนี้ยหน่วยรับข้อมูลของครูคือกล้อง นะครับแล้วก็ตัวไมโครโฟน อย่างเงี้ยครับ นี่คือหน่วยรับข้อมูลคือรับข้อมูลจากครูรับข้อมูลภาพและเสียงจากครู แล้วก็เอาไปนำเสนอให้นักเรียนดู ที่หน่วยแสดงผลก็คือหน้าจอและลำโพง นะครับ หน่วยแสดงผลคือทำหน้าที่แสดงผลข้อมูลที่ประมวลผลแล้ว ขอโทษนะครับครูพิมพ์ผิดตรงเห็นหน่วยแสดงผลนะครับ ครูพิมพ์สอเสือสองตัวมันเป็นหน่วยแสดงผลละ ขอโทษนะครับครูพิมพ์ผิด
ครูครับนี่มันชาคาบครูบอมไม่ใช่เหรอครับ
คราวนี้ เรามาดูว่าหน่วยแสดงผลข้อมูลเนี่ยครับ มันแสดงผล ออกมาให้เราเข้าใจ นะ คราวนี้หน่วยแสดงผลแสดงผลข้อมูลแสดงผลข้อมูลจาก ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนที่3คือหน่วยเก็บข้อมูลหน่วยเก็บข้อมูลมี2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นหน่วยความจำหลักกับหน่วยความจำสำรอง หน่วยความจำหลักก็คือได้แก่แรมแล้วก็รอมตัวนี้นะครับจะทำงานเมื่อเครื่องเปิดอยู่นะครับแรม จะทำงานเมื่อเครื่องเปิดอยู่เครื่องไม่เปิดแรมไม่ทำงานนะครับไม่จำข้อมูล ข้อมูลก็จะหายไปถ้าเครื่องดับนะครับ ส่วนรอมต่อให้เครื่องดับมันก็ยังอยู่นะครับ ส่วนหน่วยความจำสำรองก็ได้แก่ฮาร์ดดิสก์นะครับ แฟลชไดรฟ์อะไรต่างๆที่เราใช้เก็บข้อมูลนะครับ พวกนี้คือเก็บข้อมูลไว้เพื่อ ทำการแสดงผลหรือเอาไว้ทำงานในครั้งต่อไปนะครับอันที่4หน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit หรือ CPU ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลนะครับ ไม่มีอะไรหน่วยนี้ทำหน้าที่คิดคำนวณให้คอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ ใจเย็นนะครับใครที่จะไปเรียนภาษาไทยไปเรียนก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าครู
ของผมเรียนสองวิชาควบเลยครับ
ของครูอีกไม่เกิน10 นาทีก็เสร็จแล้วครับ พอดีวันนี้มาช้านิดนึงครูบาช้าประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ขออภัยด้วยที่ชนนะฮะ ต่อไปนะครับ ฮาร์ดแวร์ผ่านไปต่อไปซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์คือโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการทำงานนี่แหละครับ มี 3 ประเภทใหญ่ๆ นะครับ มี 3 ประเภทใหญ่ๆคือ 1 ซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ระบบนักเรียนจะรู้จักในชื่อระบบปฏิบัติการครับระบบปฏิบัติการต่างๆเช่น Windows นะครับเครื่อง Mac Linux Android หรือ iOS อะไรเงี้ยพวกนี้คือระบบปฏิบัติการ มีหน้าที่ประสานงานระหว่างคนกับฮาร์ดแวร์ ประสานงานระหว่างมนุษย์กับฮาร์ดแวร์แล้วมีหน้าที่เชื่อมโยงให้ฮาร์ดแวร์แต่ละชิ้นทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ อันที่2คือซอฟต์แวร์อรรถประโยชน์หรือ Utility ตัวนี้นะครับเป็นตัวอำนวยความสะดวกให้เราสามารถจัดการไฟล์หรือจัดการข้อมูลต่างๆในคอมพิวเตอร์ได้ อย่างเช่นโปรแกรมบันทึกไฟล์โปรแกรมจัดการไฟล์ หรือโปรแกรมสแกนฮาร์ดดิสก์หรือเป็นโปรแกรมพักหน้าจอหรือ driver ต่างๆที่เวลาเราเอาอะไรมาลงเครื่องเราจะต้องมี driver ไม่งั้นมันไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับพวกโปรแกรมพวกนี้เป็นโปรแกรมช่วยเหลือในการทำงานของเรานะครับ อันที่ 3 ก็คือโปรแกรมประยุกต์ครับแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันนักเรียนจะคุ้นคำนี้นะครับเพราะในมือถือใช้แอปพลิเคชันเยอะ แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์คือโปรแกรมพื้นฐานที่มี อยู่ในคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง เพื่อช่วยในการทำงานครับมี 2 แบบคือซอฟต์แวร์เฉพาะงานอย่างเช่น งานโรงเรียนงานตัดเกรดงานวัดผลอย่างเงี้ยเราก็จะมีโปรแกรมวัดผลโปรแกรมออกเกรดโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยครับ เฉพาะงานโปรแกรมซอฟต์แวร์ทั่วไปก็คือ โปรแกรมทั่วๆไปที่ใช้ในการ ทำงานของเราเช่นเวลาเราพิมพ์งานเราก็ใช้ Word เวลานำเสนอก็ใช้ PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยครับโปรแกรมทั่วๆไปโปรแกรม ทั่วๆไปก็คือใช้งานได้อย่างหลากหลายก็คือ Word ไม่จำเป็นต้องพิมพ์งานอย่างเดียวเอาไปทำงานอย่างอื่นด้วยก็ได้เอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้ ผ่านไปโปรแกรมผ่านไป ซอฟต์แวร์ต่อไปบุคลากรหรือ peopleware นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า peopleware หรือบุคลากร คือมนุษย์นี่แหละครับหรือคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยครับ แต่ละคนก็มีหน้าที่ในการต่างกันไปนักเรียนใช้มือถือใช้คอมพิวเตอร์นักเรียนอยู่ในฐานะผู้ใช้ มีหน้าที่ใช้ตามสิ่งที่เขาสร้างขึ้น คนที่เขียนโปรแกรมมาให้เราใช้เรียกว่าโปรแกรมเมอร์นะครับ คนที่คอยจัดการระบบต่างๆให้เราเรียกว่าผู้ดูแลระบบหรือแอดมิน นะเขาก็จะแต่ละโอ้ยขอโทษแต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ ตามบทบาทของตัวเองนะครับในการทำงานนะครับ อันที่ 4 ข้อมูลและสารสนเทศเป็นข้อมูลดิบหรือข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้ว นะครับอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้ โอ้ย ขอโทษนะฮะ ข้อมูลเนี่ยครับอยู่ในรูปแบบของภาพเสียงไฟล์ดิจิตอลหรือกราฟิกต่างๆนะครับ เป็นหวัดนะครับ <laughs> ถ้าอยู่ในชีตเอกสารแบบนี้นะครับไม่ถือเป็น ข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ อยู่เป็นอนาล็อกอยู่ข้างนอกนะครับข้อมูลในคอมพิวเตอร์ถือเป็นข้อมูลดิจิตอลนะครับ โอเค ส่วนสุดท้ายนะครับกระบวนการ ทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับเป็น วิธีการที่คอมพิวเตอร์ใช้ทำงาน นะครับในการทำหน้าที่ประมวลผล process แปลว่าประมวลผล นะครับ เขาก็คือprocess ไม่ใช่ประมวลผล process คือการ กระบวนการนะครับ อยู่ในขั้นตอนที่เป็นกระบวนการทำงาน มันจะมี การทำงานตามที่เรากำหนดนะครับโดย มันอย่างเช่นการคำนวณ การวิเคราะห์ข้อมูลการอะไรต่างๆเนี่ยมันซับซ้อน บางทีขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3เนี่ยมันซับซ้อนมากอะไรนี่โลเปิดกล้องเล่นนะครับ มันซับซ้อนมากจนบางทีจำเป็นต้องมีคู่มือในการทำงานนะครับถ้าไม่มีคู่มือบางทีอ่ะถ้าเราไม่เชี่ยวชาญอ่ะเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นในการทำงานของกระบวนการแต่ละส่วนจะต้องมีคู่มือที่เขาเรียกว่าคู่มือการทำงานหรือคู่มือการใช้งานของโปรแกรม นะครับถ้าเราไปซื้อโปรแกรมหรือไปหาโปรแกรมอะไรมาใช้มันจะมีคู่มือวิธีการทำงานประกอบมาด้วยเสมอ นะครับ อันนั้นแหละครับคือกระบวนการทำงานของแต่ละโปรแกรม นะวันนี้สอนแค่นี้นะครับสั้นๆ มอบหมายให้ งานมาแล้วนะครับงานมาแล้วนะ ให้นักเรียน ฟังนะครับ ให้นักเรียน สรุป องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ ว่ามีกี่ส่วนอะไรบ้าง นะสรุป องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ว่ามีกี่ส่วนอะไรบ้างตอบใต้โพสต์ที่ครูแคปหน้าจอ ไว้นะครับ ในกลุ่มนะครับเดี๋ยวครูโพสต์รูปลงในกลุ่ม แบบหนึ่ง นี่นะครับ ตอบคำถาม ตอบคำถามใต้โพสต์นี้ นะครับครูพิมพ์ไว้อย่างนี้นะครับ อยากรู้ว่าคำถามอะไรต้องมาดูในคลิปวิดีโอนะครับถ้าไม่ดูในคลิปจะไม่รู้ว่าคำถามอะไร นะครับ ใครทำเสร็จแล้วก็คือไปตอบใต้โพสต์ได้เลยนะครับครูโพสต์ข้อมูลไว้แล้ว ที่ครูแคปหน้าจอนะครับตอบคำถามส่งนะครับ ในโพสต์นะครับเห็นโพสต์ไหมครับโพสต์ขึ้นในกลุ่มแล้วนะ ไปตอบคำถามครูลงใต้โพสต์นะครับ ตามนั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบ่าย 3ตรงเป๊ะครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงเลย นะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับสำหรับใครจะไปเรียนวิชาอื่นเชิญนะครับถ้าใครจะอยู่กับครูนะครับอยู่ในGoogle Meet ต่อนะครับส่วนทางไลฟ์สดผ่านทาง YouTube นะครับครูขอจบ